กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนยินดีต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซี และไพ่ออราเคิลพลังบวกนะคะ คลิปนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาให้กับชาวมิถุนกันนะคะว่าในช่วงปักหลัง เดือนสิงหาคมนี้ดวงชะตาของชาวราศีมิถุน จะเป็นอย่างไรกันบ้าง การอ่านดวงเป็นการอ่านแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ถ้าต้องการความชัดเจนและแม่นยำนะคะ แนะนำให้เปิดไพ่ส่วนตัวนะคะ สามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลย อันนั้นเป็นดวงเฉพาะเจาะจงของคุณนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวมิถุนและคณะมิถุนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้ด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซีไพ่ขลังออราเคิลไพ่วจนะสุภาษิตบารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศบารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์อาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธองค์ปู่ฤาษี108ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของแม่น้ำลำธารขอให้รวมตัวกันมาเป็นพลวปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ให้กับชาวราศีมิถุนในช่วงปักหลังนี้ได้อย่างถูกต้องเที่ยงตรงและแม่นยำขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดีให้กับชาวมิถุนด้วยเถิดค่ะสาธุสาธุสาธุ เริ่มที่ไพ่วจนะสุภาษิตนะคะ ชาวมิถุนในช่วงปักหลัง สิงหาคมนี้ดวงคุณจะเป็นยังไง คุณจะต้องเจออะไรบ้างนะคะหรือว่าตัวตนของคุณมีความคิดความรู้สึกอย่างไร เราจะวางในรูปแบบทักษะนะคะ ชาวราศีมิถุนไพ่ในตำแหน่งแรกตัวตนคุณ เป็นอย่างไรตัวตนคุณ แมงเม่าบินเข้ากองไฟอะ ชาวมิถุนคุณอาจจะ เคยเป็นเหยื่อ นะเป็นเหยื่ออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกแบบสูญเสีย ทำให้คุณรู้สึกแบบว่า ถูกหลอกนะหรือว่าถูกโกงได้ด้วยนะ แมงเม่าบินเข้ากองไฟคุณอาจจะ เสียเงินเสียทองไปกับ การที่โดนหลอก นะคะโดนโกงเงินทองได้หรือว่าในความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะตกเป็นเหยื่ออะไรบางอย่างได้ที่ผ่านมานะจิตใจคุณมีความคิดแบบนี้นะ มิถุน แมงเม่าบินเข้ากองไฟนะคะคุณอาจจะ หลงระเริงไปกับความสวยความงามที่คุณเห็นนะมันเป็นแค่เปลือกนอกไง นะคะ ชาวมิถุน นะ ตัวตนคุณคิดแบบนี้นะ คุณอาจจะโดนอะไรมาหลายหลายอย่าง เสียเงินเสียทอง นะ ถูกหลอกให้เสียใจนะทุ่มเทไปอย่างมากมายสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่นะคะ เราเป็นฝ่ายที่สูญเสียนั่นเองนะ ชาวมิถุน ไพ่ในตำแหน่งต่อมาตำแหน่งบริวาร พ่อแม่ญาติพี่น้อง นะเพื่อนฝูงสังคมล้อมรอบตัวเรา นะคะหรือว่าจะเป็นลูกน้องเรา ลูกจ้างเราก็ได้ บริวารคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ สอดรู้สอดเห็น เห็นไหม <laughs> ชาวมิถุน คุณคนสอดรู้สอดเห็นคุณเยอะนะมิถุนเขาอยากรู้เรื่องคุณไปหมดเลย ตำแหน่งบริวารน่ะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคุณเองคนใกล้ชิดคุณเพื่อนฝูงคุณ นะ หรือแม้แต่กระทั่งลูกน้องคุณน่ะลูกจ้างคุณน่ะคนที่ under คุณเนี่ยเขาอยากรู้เรื่องราวของคุณอยากรู้ความเป็นมาเป็นไปในชีวิตคุณน่ะ สอดรู้สอดเห็นกับคุณมากเลยอยากรู้ว่าคุณทำอะไรที่ไหน นะหรือแม้แต่กระทั่งคนใกล้ตัวคุณนะแฟนเฟิร์นคุณน่ะ นะคะ ภรรยาคุณสามีคุณน่ะ นะอยากรู้อยากเห็นไปหมด นะหรือว่าญาติพี่น้องคุณก็ด้วยเช่นกัน ว่าคุณทำอะไรตอนนี้คุณทำธุรกิจอะไรคุณทำงานอะไรเป็นยังไงเติบโตไหมประสบความสำเร็จหรือเปล่านู่นนี่นั่นอยากรู้ชีวิตคุณไปหมดนะ ชาวมิถุนเป็นอยู่เปล่า เขาอยากรู้ชีวิตของคุณนะ อ่ะ บริวารคุณอยากรู้ชีวิตคุณ แล้วมาดูความคิดของคุณในตำแหน่งอายุความรู้สึกนึกคิด สุขภาพร่างกายนะหรือว่าสิ่งที่คุณต้องเผชิญ หรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องเจอหรือว่าคุณกำลังเจออยู่ก็ได้ อายุคุณได้ไพ่อะไร น้ำท่วมปากพูดไม่ออกว่ะ <laughs> พูดไม่ออก ชาวมิถุน กำลังน้ำท่วมปากอยู่หรือเปล่า พูดไม่ออกบอกไม่ถูกพูดอะไรไม่ได้เลยต้องก้มหน้าก้มตาไปกำลังเผชิญอยู่หรือเปล่า ความรู้สึกนึกคิดคุณตอนนี้คุณกำลังเป็นน้ำท่วมปากอยู่นะ พูดอะไรมากไม่ได้นะมันจะส่งผลต่ออะไรหลายๆอย่างอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ก็ได้ เนี่ยอยู่ในตำแหน่งความรู้สึกนึกคิดนะหรือสิ่งที่เจอ นะอาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ หรือว่าต่อสัมมาอาชีพหน้าที่การงาน นะมันหลายอย่าง นะชาวมิถุน น้ำท่วมปากอยู่หรือเปล่ามิถุน ความรู้สึกนึกคิดนะ ถ้าสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังในเรื่องของ โรคที่มากับน้ำได้นะคะเป็นวงเป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ย นะ ในตำแหน่งต่อมา ในตำแหน่งสี การงาน อำนาจวาสนาบารมี การอวยยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความสำเร็จ ในเรื่องของงานนะความเจริญก้าวหน้า power คุณได้อะไร ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมา ปิดนะ ชาวมิถุนนะ มีอะไรบางอย่างที่ มันกำลังจะถูกเปิดเผยได้ด้วยนะ มันปกปิดอะไรไม่ได้ นะคะ หรือมีใครกำลังปกปิดอะไรคุณบางอย่างในเรื่องของงานมันก็ไม่สามารถปิดได้ มันจะต้องถูกเปิดเผยหรือว่าคุณเป็นผู้เปิดเผยในสิ่งนั้นๆก็ได้ นะคะ เดทเนี่ยในตำแหน่งเดทด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานด้วยหรือว่าคุณจะต้องไปเป็นผู้เปิดเผยในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องก็ได้ นะคะ ชาวมิถุน ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด นะมิถุนนะ ไม่ได้นะไม่ได้ คุณอาจจะเป็นคนที่ไปเปิดเผยเรื่องเหล่านั้นก็ได้นะ แล้วทำให้คุณมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งสี ความมีเสน่ห์ชื่อเสียง เมตตามหานิยมโชคลาภนะตำแหน่งสีนะในตำแหน่งที่ดีๆคุณได้ไพ่อะไร ชาวมิถุน น้ำขึ้นให้รีบตัก ว้าวนะ คุณได้ไพ่ที่ดีนะแสดงว่า เงินมาแล้ว เงินกำลังถาโถมเข้ามานะน้ำกำลังขึ้นนะ คุณต้องรีบตัก การเงินคุณดี ความมีเสน่ห์ชื่อเสียงกำลังมาเงินดี ชื่อเสียงดี โดดเด่น นะโชคลาภเนี่ยโชคลาภจะถาโถมเข้ามานะ เลขที่เกี่ยวกับโชคลาภดูซิเลขอะไร เลขอะไรคะ โชคลาภนะโชคลาภนะ ไพ่ดีด้วยนะน้ำขึ้นให้รีบตักนะมาอย่างถาโถมนะต้องรีบตักให้เต็ม นะไม่ว่าคุณจะมีกี่ตุ่มกี่แท้ง ดูดให้เต็ม ให้รีบตักตวงผลประโยชน์เข้ามานะ ชาวมิถุน นะคะ เสน่ห์ก็เต็มนะ เสน่ห์ก็มาแรง ชื่อเสียงก็มาแรง ทั้งชื่อเสียงอะไรก็ต้องรีบตักตวงนะ ถาโถมเข้ามานะ ในตำแหน่งต่อมามูละ อดีต มรดกตกทอด สิ่งที่ผ่านมา มูละคุณได้ไพ่อะไร ปอกกล้วยเข้าปาก นะ ชาวราศีมิถุน คุณเป็นคนที่ มีบุคลิกลักษณะง่ายๆคือคุณเป็นคนง่ายๆมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว นะคะ คุณเป็นคนง่ายๆมาแต่ไหนแต่ไรแล้วทำอะไรก็แบบว่า สำเร็จอย่างง่ายดายไปหมดนะ อันนี้เป็นสิ่งที่สะสมมานะคะ ก็สามารถที่จะมา ผลิดอกออกผลได้ในอนาคตได้ด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนที่เข้ากับใครง่าย คุณเป็นคน friendly คุณเป็นคนที่ น่าคบหา คุณเป็นคนที่ใครอยู่ใกล้แล้ว เขาก็ชอบ นะ ชาวมิถุน คุณได้ไพ่ปอกกล้วยเข้าปากนะ อะไรช่วงนี้ก็ง่ายไปหมดนะ มิถุนนะ ไพ่ในตำแหน่งต่อมา อุตสาหะ ความภาคเพียร ความขยัน ความมีมานะอดทน ความคิดสร้างสรรค์ create ต่างๆนะ มิถุนคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่บนบานศาลกล่าว ชาวมิถุน แสดงว่าคุณเป็นคนที่มี passion ในเรื่องของความเพียรพยายาม ความประสบความสำเร็จนะ ในการที่จะขอพรนั่นเอง ขอไปเถอะค่ะ สำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ ยิ่งคุณเป็นคนที่หมั่นขอพร เป็นคนที่ หมั่นทำคุณงามความดีนะ บนบานศาลกล่าวนะ ชาวมิถุน คุณจะประสบความสำเร็จในช่วงปักหลังนี้นะ มิถุนคุณได้ไพ่บนบานศาลกล่าว คุณอาจจะต้องมีการแก้บนกันบ้าง ได้แก้บนนะ ความเพียรของคุณเนี่ยจะสำเร็จในช่วงปักหลังนี้นะ บนบานแล้วก็สำเร็จได้สิ่งนั้นด้วยนะ บนบานศาลกล่าวขอพรอะไรได้อย่างนั้น ในตำแหน่งต่อมามนตรี ผู้หลักผู้ใหญ่นะ วงสังคมแวดวงเพื่อนฝูงสนับสนุนไหม ในตำแหน่งมนตรีนะ มีใครผลักดัน support คุณไหม คุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ ขวานผ่าซาก ชาวมิถุนนะ คุณอาจจะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาพูดจาแบบโผงผางได้นะ แต่เขาเป็นคนจริงใจแหละ ขวานผ่าซากอะ แม้ว่าจะพูดจาแบบ อาจจะไม่ค่อยเข้าหูกันสักเท่าไหร่หรือว่าพูดจาไม่ได้ไว้น้ำใจกันนะก็ แต่เขาเป็นคนจริงจังจริงใจนะพูดจาขวานผ่าซากก็จริงแต่ก็ support สนับสนุนคุณได้อย่าไปน้อยใจกันอย่าไปน้อยใจผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือว่าอย่าน้อยใจ ในเพื่อนฝูงที่เขาเคย support อะไรคุณนะชาวมิถุนนะคะรวมถึงตัวตนของคุณบางครั้งคุณก็เป็นคนที่พูดจาขวานผ่าซากได้ด้วย แต่เวลาเราพูดจาเนี่ยเราต้องระวังในเรื่องของจะไปกระทบผู้ใหญ่นะคะแต่ถ้าผู้ใหญ่พูดมาก็ อย่าไปใส่ใจ นะ ชาวมิถุนนะมันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเวลาเขาพูดอะไรกับเราผู้หลักผู้ใหญ่พูดอย่างนี้อย่าได้ไปน้อยอกน้อยใจแต่เราอะ เวลาเราใช้คำพูดกับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องระวังเห็นไหม กลับกันนะ ผู้ใหญ่เขาพูดกับเราได้คนที่เขามี power มากกว่า มีอำนาจมากกว่าเราเป็นผู้บังคับบัญชาเราอะนะคะ ในตำแหน่งสุดท้ายตำแหน่งกาลกินี นะ ความขัดแย้งคู่แค้นคู่ศัตรูคู่อาฆาตอุปสรรคนะคะคุณได้ไพ่อะไร คุณได้ไพ่ขี่ช้างจับตั๊กแตน นะคะมันจะเป็นลักษณะที่ว่าบางครั้งคุณทุ่มเทอะไรไปมากมายขนาดไหนแต่ผลที่มันได้อะ มันน้อย นะชาวมิถุนอันนี้จะเป็นอุปสรรคของคุณ คุณอาจจะทำไปเยอะแล้ว ผลตอบแทนที่มันได้มันตรงกันข้ามคุณอาจจะรู้สึกว่าท้อได้ มันก็เลยกลายเป็นอุปสรรคในเรื่องของ การทำงานคุณได้ในสิ่งที่คุณจะต้องเจอได้นะคะเพราะว่ามันได้กลับมาไม่เท่ากับที่คุณทุ่มเทไปนะขี่ช้างจับตั๊กแตนเล่นใหญ่ เล่นใหญ่แต่ได้ตังค์นิดเดียวประมาณเนี้ย <laughs> เล่นใหญ่ไปอ่ะ นะเล่นไปซะแบบ 50,000 60,000 ได้มาหลักพันอะไรประมาณนั้นนะเล่นใหญ่เกินนะขี่ช้างจับตั๊กแตนนะ อ่ะเรามาดู ไพ่ขลังนะมิถุน ไพ่ขลัง แสดงว่าไพ่นี้อยากออกมานะ คะ ชาวมิถุนนะชาวมิถุนใบแรกคุณก็ได้ดีเลยอะไพ่แบบ unblock อะไพ่ปลดล็อกชีวิตนะ ชาวมิถุนนะคุณจะหาทางออกได้เนอะ คุณติดขัดอะไรก็มีคนช่วย นะคะคุณจะเจอแนวทางในการที่จะปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง ปลดล็อกชีวิตได้รวมถึงคุณเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณนี่เห็นไหม ชาวมิถุนกตัญญูรู้คุณนะจิตใจดีมีเมตตา นะคะหรือว่าเป็นคนที่ขอพร จากองค์พระแม่กวนอิมนะคะหรือว่าคุณเป็นคนนับถือองค์ท่านได้บางคนไม่ได้ทานเนื้อได้นะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ชีวิตปลดล็อกนะมิถุน เจอทางออกนะ เจอทางออก เจอคนช่วย พบแนวทางแก้ไขได้ นะ ด้วยสติปัญญาของเราเอง แล้วก็บุญบารมีที่สะสม ชาวมิถุน เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยน นะคะ กตัญญูรู้คุณต่อคุณบิดามารดา หรือว่าคนที่เคยช่วยเหลือ โอ้ ชาวมิถุน success นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง การงานสมหวังสำเร็จ ดูสิ อุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์นะ สมบูรณ์แบบนะ ถูกใจ อ่ะ จะมีแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่คุณถูกใจ นี่ นะ ไพ่เฮงเจีย บางคนก็เป็นชาวมิถุนที่ เกิดปีวอกก็ได้ นะคะ มิถุนเกิดปีวอก หรือเป็นคนไทยเชื้อสายจีนได้ด้วยนะ ไพ่ซือหงอคงเนี่ย เห็นไหมคุณจะได้รับการเยียวยารักษาจิตใจ ดูสิ ชาวมิถุน ความมั่งคั่ง นะคะ ความร่ำรวย ไพ่ property นะ โอ้โห มิถุน ความประสบความสำเร็จนะ รอบด้าน ความมีชื่อเสียง ความโด่งดัง ความเป็นที่ยอมรับโดดเด่นนะ มิถุน คุณได้ไพ่องค์พระพิฆเนศเนี่ย ถือว่า ในเดือนนี้เนี่ย ปักหลังเนี่ย คุณจะ มีชื่อเสียงโด่งดังสำเร็จแบบ สุดๆเลยนะ คุณจะ สุขใจ คุณจะรู้สึกเบิกบาน คุณจะรู้สึกอิ่มเอมกับความสำเร็จ คุณจะได้ดื่มด่ำนะ กับสิ่งที่คุณรอคอยนะ ชาวมิถุน นะคะ ไพ่ขึ้นดีมากนะ ไพ่ขลังเนี่ย ความสำเร็จ นะ ทั้งทางด้านการงานแล้วก็การเงินแล้วก็ชื่อเสียงเงินทองมากมายเลยนะ ชาวราศีมิถุนนะ ชาวราศีมิถุนคนที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงาน ค้าขาย กับคนไทยเชื้อสายจีน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุนจีนหรืออะไรก็แล้วแต่นะ การงานคุณดีมากๆ เฮงมากๆนะ ยิ่งคุณดิวกับต่างประเทศที่เป็นชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ย นะ เงินทองมาเยือนเลยนะ นะคะ ชาวมิถุนที่รอในเรื่องของการสอบเข้าสถาบันการศึกษาที่มีชื่อเสียง นะคะ หรือว่ารอข่าวในเรื่องของการสอบเข้าศึกษาตาม สถาบันที่เป็นสถาบันชั้นนำของต่างประเทศคุณก็จะได้รับการตอบรับที่ดี นะ คุณรอในเรื่องของ ความสำเร็จในเรื่องของการงานคุณก็ได้นะคะ หรือว่าในเรื่องของการเรียนก็ได้เช่นกันนะ สอบแข่งขันเข้าทำงานก็ประสบความสำเร็จ ชาวมิถุนที่อยู่ในแวดวงของ อสังหาริมทรัพย์นะคะ property เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นขายบ้าน ขายคอนโด ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าคนที่อยู่ในแวดวงของเวลท์ การเงินการธนาคารเนี่ยปังมากๆนะคะ มีเกณฑ์มีชื่อเสียงแบบติดอันดับท็อป คุณอาจจะเป็นท็อประดับประเทศก็ได้ คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากยิ่งขึ้นยิ่งคนที่ทำงานทางด้านออนไลน์นะหรือว่าดารานักร้องนักแสดงนะชาวมิถุนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคุณจะมีงานแบบ ว่าได้รับเงินแบบก้อนใหญ่มากๆมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ นะคะจากงานแล้วก็จากโชคลาภด้วยเพราะอะไร เพราะว่าชีวิตคุณจะปลดล็อกอ่ะ คุณจะหาช่องทางได้คุณจะมีคนช่วย คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือคุณจะได้โอกาสดีๆอย่างไม่คาดฝันได้ด้วย นะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ทำคุณงามความดีมาเยอะนะคุณเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ นะคะในสิ่งที่คุณสะสมมาเนี่ยในเรื่องของ วาสนาบารมีในเรื่องของการทำคุณงามความดีเนี่ยจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในช่วงปักหลังสิงหาคมนี้นะ ชาวราศีมิถุนนะคะหยิบจับเงินทองก้อนใหญ่นะ ขายบ้านได้ ขายรถได้อยากได้บ้านได้ อยากได้รถได้อยากซื้ออะไรก็ซื้อได้นะ มาดูไพ่ยิปซีค่ะ มิถุน ไพ่คุณดีมากนะมิถุนนะ การงานการเงินความรักมิถุนค่ะ8ไม้เท้าโอ้เห็นไหม มิถุนมีงานเข้ามาเยอะแยะมากมายนะ เป็นคนทำงานเก่งด้วย เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ10ถ้วยดูสิอะไรคุณจะ สมหวังดังปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่าง มิถุน Temperance 9ถ้วย7ดาบ6เหรียญ เด็กถือดาบ ชาวมิถุน นะ ชาวมิถุนคุณจะมีโชคเรื่องงานมากๆแล้วก็โชคทางด้านการเดินทางด้วยนะเรื่องเงินนะ มิถุนมีโอกาสที่จะได้ช่องทางในการทำมาหากินเยอะแยะมากมายนะคุณจะมีงานล้นเหลือเลยนะมิถุน ได้เดินทางไกลได้ด้วยคนที่รอข่าวเรื่องการเดินทางไกล การเดินทางไปทำงานในต่างประเทศนะทางอาจจะเป็นทางด้านโซนยุโรปได้ด้วยนะบางคน ไปทำงานทางด้านโซนยุโรปได้นะคะ หรือว่าทางเอเชียก็ได้นะคะ ยุโรปเอเชียนะ มิถุนรอข่าวอยู่ได้รับข่าวดี นะคะ ชาวมิถุนเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ไปบนบานศาลกล่าว ขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณ มิถุนนะ มีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองรักษาดูแล มีข่าวดีจากทางไกล มีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานด้วย ที่อยู่อาศัยด้วย โยกย้ายถิ่นที่อยู่แล้วจะดี ชาวมิถุนจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นะ โยกย้ายแล้วดีมาก นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการเดินทาง ชาวราศีมิถุนคนที่ทำงานอยู่ในส่วนของ งานฟรีแลนซ์ นะคะ งานฟรีแลนซ์ งาน MC นะคะ นักร้องนักแสดงยูทูบเบอร์ มีชื่อเสียงโด่งดังนะ มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ยิ่งคุณทำงานออนไลน์เนี่ย ตอนนี้เนี่ย คุณจะมียอดผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้น มีแต่คนชอบในผลงานของคุณ นะคะ ชาวมิถุน คนที่ทำงานในส่วนของของกินของใช้ของสวยงามร้านอาหาร ขายดิบขายดีนะ ร้านอาหารนะ แต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆเลย ชาวมิถุนนะ ชาวมิถุนในช่วงนี้คนที่ติดต่อดีลงานหรือว่าประมูลงานเนี่ย คุณจะเจอ จะต้องแบบว่าเจอพวกที่แบบเรียกรับผลประโยชน์น่ะ หรือว่าเงินใต้โต๊ะอะไรอย่างนี้ด้วย นะคะ จ่ายแล้วได้งาน จะต้องเจอคนแบบนี้นะคะ ชาวมิถุน ชาวมิถุนอาจจะในเรื่องของการลงทุนเพิ่ม การลงทุนเพิ่มในช่วงนี้ หรือว่ามีคนเข้ามาหาผลประโยชน์กับคุณในการที่เอาผลประโยชน์สูงๆมาล่อ ต้องระวัง นะคะ ให้คิดไว้ก่อนเลยว่า มันไม่ใช่ ให้คิดไว้ก่อนว่าอาจจะเกิดการเสียหายนะคะ เพราะว่าไพ่เจ็ดดาบมาเนี่ย อาจจะถูกหลอกได้ อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะ บอกว่าได้แบบ 20% 30 อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ ถูกหลอกถูกโกงนะคะ ในช่วงจังหวะช่วงเนี้ย มันมีหลายอย่างหลายแนวเลยนะ เจ็ดดาบเนี่ย พวก call center ก็ได้นะ นะคะ ต้องระวังดีๆนะ ชาวราศีมิถุนนะ call center ได้ด้วย เจ็ดดาบเนี่ย หลอกเอาเงินเอาทองเราได้ นะคะ ต้องระวังนะในช่วงนี้นะ รับสายนะ ออนไลน์นะคะ เบอร์แปลกๆไม่ต้องรับเลยนะ แค่เราเผลอรับแล้วพูดคุยอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยคือเสียเงินเสียทองได้เลยนะคะ ชาวมิถุนนะ ทุกๆราศีเช่นกันนะ เรามาดูในเรื่องของความ เงินทองมาดูในเรื่องของเงินทอง คุณมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค นะคะ แล้วก็โชคลาภจากการเดินทางไปทำบุญ ไปทำบุญไปทำทานนะ สามารถมีโชคลาภได้จากเลขธูปเลขปลายประทัดเลขบ้าน รวมถึงเลขโทรศัพท์ให้โชคนะมิถุน ชาวมิถุนมาดูในเรื่องของความรักคนโสด ชาวมิถุนเนี่ยโสดมานานมากนะมิถุน และมิถุนหลายๆคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คุณเป็น LGBT ได้ด้วยนะคะ เป็นเพื่อนๆในกลุ่ม LGBT ได้ มีความดึงดูดเพศเดียวกันได้ นะคะ ถ้าคุณไม่ใช่ LGBT เป็นคนธรรมดาปกติทั่วไป คนฟังบอกว่าอ้าวแล้ว LGBT ไม่ใช่คนธรรมดาเหรอ <laughs> ถ้าคุณเป็นลักษณะเป็นแบบเพศปกตินะ เพศปกติคุณก็จะมีคนที่เป็นแบบพวกเจ้าชู้อ่ะ มาชอบคุณนะ ชาวมิถุนจะมีคนนิสัยแบบเจ้าชู้มาชอบคุณ มีปิดบังลับลมคมในชอบคุณได้นะ ต้องระวังพวกนี้นะคะ ต้องระวังคนเจ้าชู้มาชอบ พบเจอกันทางด้านออนไลน์นะคะ คนที่มีครอบครัวมีแฟนแล้ว บางครั้งก็ดูแบบว่าสันโดษอยู่ใครอยู่มัน แต่ก็เต็มไปด้วยความรัก นะ ชาว ราศีมิถุนนะคะ มีโอกาสที่จะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยนะ คนมีคู่มีแฟนมีครอบครัวนะ เรามาดูนะคะว่าไพ่อยากจะเตือนอะไรคุณอยากบอกอะไรคุณ The Justice Devil สี่ไม้เท้า สองไม้เท้า อุ้ย The World ไพ่อยากจะบอกว่าคนที่เข้ามามีความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะไพ่อยากบอกอยากเตือน เตือนเรื่องดีอ่ะ นะคะไพ่บอกว่าคนที่เข้ามามีความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะเขาจะหลงแบบ หลงคุณมากนะคะหลงเสน่ห์ในความเป็นตัวตนของคุณนะคะรวมถึง คุณมีเกณฑ์ที่จะแต่งงานได้ด้วยนะมิถุนแต่งงานจดทะเบียนได้บางคนแบบ เข้าพิธีแต่งงานแล้วจดทะเบียนหรือบางคนจดทะเบียนเฉยๆอย่างเดียวก็ได้นะคะ รวมถึงเขาคนนั้นเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะ ชาวราศีมิถุนนะคะความรักความสัมพันธ์นี้เป็นความรักที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลแล้วเขาก็หลงเสน่ห์คุณมากเลยนะมีเกณฑ์เดินทางมาหามาพบเจอกันด้วยนะชาวมิถุนนะไพ่อยากจะบอกแบบนี้นะโดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากๆมีการตกลงปรงใจอะไรกันได้ด้วยนะในช่วงปักหลังสิงหาคมนี้นะคะชาวราศีมิถุนนะขอให้ชาวมิถุนนะมีแต่ความรักดีๆนะคะแล้วก็ สำเร็จสมหวังนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังอย่างที่ไพ่ขึ้นมาแจ้งข่าวบอกกล่าวนะคะสำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ